ลอนสวยไหมคะทุกคนเชื่อไหมแพรตื่นมาแกะทรงเนี้ยตอนหกโมงเช้าวันก่อนแพรลองทำลอนไม่ใช้ความร้อนด้วยถุงเท้าเข้านอนใช่ไหมทุกคน ซึ่งถ้าใครที่อยู่ในไลฟ์วันนั้นนะคะ จะรู้เลยว่าตอนที่แพรทำเสร็จอะมันทำง่ายมากแล้วก็สบายหัวมากเลย แต่ลืมไปว่าผมแพรเนี่ยมันหนักแล้วก็ยาวใช่ไหมพอเวลาผ่านไปอะโคตรเจ็บหนังหัวเลย ต้องคอยจับสองก้อนเนี่ยยกขึ้นมาเพราะว่ามันตึงจริง ทนไม่ไหวขอมาแกะให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ ก็คือผ่านไปประมาณน่าจะประมาณ หก ชั่วโมง มาดูกันว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงจะสวยตามที่เราคาดหวังไหมไปดูกันค่ะ แต่ยอมใจความแน่นนะทุกคนมันไม่หลุดง่ายด้วยเนี่ย แกะออกมาก็จะเป็นเกลียวแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนใช้ยางมัดตรงปลายไปนิดนึงนะคะ แกะออกมาก็เป็นลอนสวยอยู่นะดูดิทุกคนลอนเด้งเงามาก รอบนี้แพรใช้ถุงเท้าข้อยาวเลยค่ะ พอดีกับผมแพรเลยอ๋อทุกคนมันสวยมันสวยมันสวยอ่ะมันเป็นคลื่นแบบเฮ้ยมันได้อะความสะใจคือตรงนี้แหละทุกคนเวลาที่ได้เห็นผลลัพธ์ของมันใช่ไหมรู้สึกเหมือนภารกิจสำเร็จอะทุกคนแล้วเดี๋ยวดูลอนดิมันเป็นคลื่นคลื่นคลื่นแบบเนี้ยคือแบบพริ้วมากโอเคเดี๋ยวเรามาแกะอีกข้างนึงนะคะ